ทำอะไรอ่ะ มีน้ำร้อนกับน้ำเย็นขวดใส่ลูกโป่ง จุ่มน้ำ เฮ้ย ขอโทษนะที่เข้าไปรักเธอ แต่ทำให้เธอรักไม่ได้อะ
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไมยังทน
<laughs>
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาทดลองกันเลย โอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะเอาน้ำเย็นมาใส่อันนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำร้อนนะครับ ป่ะเดี๋ยว น้ำร้อนอยู่ไหนอะ ดูควันดูควัน ทุกคนเห็นควันไหม โอเค เดี๋ยวเรามาทดลองกันเลย เจ็บกว่าลูกโป่งดีด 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 ก็ เจ็บกว่าลูกโป่งดีด อะไรของกูวะ โอ้เปียก เจ็บกว่าลูกโป่งดีด ก็การหลีกให้คุณไปหาคนใหม่ เอาละทุกคนเดี๋ยวเรามาจุ่ม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทุกคนมาแล้ว มาว่ะมาว่ะเฮ้ย เอาละ <laughs> ลาเป็นไงทุกคน ถ้าชอบก็ลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วย